โอเค สวัสดีชาวลอสเซนโตทุกคนกลับมาดูรีวิวอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งก็ยังไงมาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างแรกก็คือรถฟรีแบบมีเงื่อนไขใน LS Car Meet สัปดาห์นี้ก็จะเป็นรถที่ชื่อว่า Grotti Bestia GTS วิธีการปลดล็อกก็ไม่ยากอะไร แข่งใน LS Car Meet ให้ได้อันดับ 5 ขึ้นไป 3 เอ้ย ไม่ใช่ 2 วันติดต่อกัน ส่วนรถในโชว์รูมพี่เหม่งซีเมียนสัปดาห์นี้ ผมว่าเฉยๆนะ แล้วก็รถใน Luxury Auto 2 คันตามเคยก็มีที่เห็น ส่วนรถลองขับ 3 คันที่เราสามารถซื้อได้ใน LS Car Meet ก็มีไอ้ Ferrari 2 คันที่ผมว่าน่าสนใจดีเหมือนกันก็ประมาณนี้ มาดูสำหรับภารกิจพิเศษสำหรับสัปดาห์นี้เท่านั้น ก็ทำภารกิจ sales mission ในธุรกิจไหนก็ได้ที่มันมี sales mission ก็จะพวกบังเกอร์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็จะได้รับโบนัสเงินใน GTA ออนไลน์ 100,000 ซึ่งไม่ได้เยอะอะไรเลย และสำหรับ Weekly Challenge ในสัปดาห์นี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรนั่นก็คือคล้ายๆกับเมื่อกี้นี้เลย ถ้าเกิดว่าเราทำไอ้ภารกิจขายหรือว่า sales mission ในธุรกิจไหนก็ได้ ต้องมีมูลค่าไอ้ของที่ขายเนี่ย500,000ขึ้นไป ถึงจะได้รับเงินพิเศษอีก 100,000 ถ้าเกิดว่าเราทำครบทั้ง 2 อย่าง 2 quest เนี่ยก็จะได้รับโบนัสเงิน 200,000 มันก็ไม่ได้เยอะอะไรอยู่ดีอ่ะถือว่าเป็น quest แล้วก็โบนัสเงินที่โคตรตลกเลยก็ว่าได้ อย่างน้อยเอารองเท้ามาสักคู่หนึ่งหรือเสื้อกากๆตัวหนึ่งผมว่ายังคุ้มกว่าเลย ยังไงพูดถึงเรื่องเงินมาดูโบนัสเงินในสัปดาห์นี้กัน อย่างแรกก็จะเป็นโบนัสเงินคูณ 2 แต่ว่า RP คูณ 4สำหรับ Contract Mission ของ Martin Baresso อันนี้ผมว่าแจ่มอยู่เหมือนกันสำหรับพวก Contract Mission เนี่ยผมชอบมากๆเลย ถ้าเกิดมีโบนัสเงินหรืออะไรแบบนี้ แล้วก็พักหลังๆมามันเป็นแบบโบนัสRP คูณ 4 ก็ถือว่าทำให้เวลมันขึ้นไวก็ดีอยู่เหมือนกันแต่สมัยก่อนนี่ไม่เคยเห็นมีอะไรแบบนี้ไหนๆก็ไหนๆผมคิดว่ามันน่าจะแบบเงินคูณ 4 ไปเลย เพราะว่ามันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะถึงจะคูณ 4 ก็ตามนะใน Contract Mission เนี่ยแต่ก็ไม่แย่อย่างที่บอกสำหรับโบนัสเงินคูณ 2 ถัดมาก็จะเป็น Anniversary Mode ที่ชื่อว่า Collection Time อันนี้ผมก็ไม่เคยเล่นไม่รู้เหมือนกัน ต่อมาอันนี้จะเป็นธุรกิจครั้งแรกในรอบกี่สิบปีแล้วก็ไม่รู้คูณ 2 Special Cargo Sales Mission หรือว่าคูณ 2 ภารกิจส่งกล่องนั่นเอง ใครที่ดองกล่องไว้ก็ได้เวลารวยกันแล้วในสัปดาห์นี้สำหรับเงินคูณ 2 อย่างสุดท้ายก็คือ Export Mix Goods ก็จะเป็นไอภารกิจตรงเคาน์เตอร์ CEO อ่ะ อันนี้ก็ไม่แย่เท่าไหร่สำหรับคนที่มีธุรกิจส่งกล่องนะทำได้รอบละแสน ตอนที่มันมีโบนัสเงินคูณ 2 แบบนี้ มาดูสำหรับของลดราคา 40%ซึ่งจะเป็นเครื่องบิน 2 ลำนี้ที่ผมไม่เคยเห็นใครใช้มาก่อนเลย แล้วก็ราคาแม่งอย่างแพง เพราะงั้นถ้าจะซื้อก็ให้ซื้อในช่วงนี้แหละ ต่อมาสำหรับของลดราคา 30%ก็มีหลายอย่างที่แจ่มอยู่เหมือนกันนั่นก็คือ Executive Office หรือว่าตึก CEO นั่นเอง ก็จะลดค่าของแต่งด้วย ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีนี่ก็ซื้อมาไว้เลยโดยเฉพาะคนที่อยากได้พวกโรงจอดรถเยอะๆอะไรเนี่ย ก็ซื้อตึกแล้วก็ซื้อไอ้โรงจอดรถไปด้วย ผมเพิ่งทำคลิปรีวิวไปแม่งโคตรดีอ่ะ ส่วนของลดราคา 30%ที่เหลือก็มีตามที่เราเห็น สรุปคะแนนอัปเดตสัปดาห์นี้ผมให้ 6 เต็ม 10 เพราะว่าไม่ดีแต่ก็ไม่แย่ ไอ้ part ที่มันไม่ได้แย่เนี่ยก็คือมีพวกธุรกิจ CEO ลดราคาแล้วก็ ธุรกิจส่งกล่องเนี่ยมีโบนัสเงิน แต่ว่าไอ้ธุรกิจส่งกล่องไม่ได้มีลดราคาเลยนะ เพราะงั้นไอ้ถ้าพูดถึงทุนโดยรวมก่อนที่จะเริ่มธุรกิจนี้มันก็แพงอยู่ดีอะแต่ยังไงเรามาดูรูปคนที่ส่งมาในกลุ่ม Discord กันดีกว่า อันนี้ผมเห็นมีหลายรูปเลย แต่ว่าผมก็รอไอ้วันนี้จะเข้ามาดูทีเดียวไม่ได้แบบดู spoil อะไรก่อนนะ คนก็โพสต์มาแล้วก็อยากจะเสริมนิดนึงคือโพสต์รูปมาก็โอเค แต่ว่าถ้าจะให้ดีนะมีคำอธิบายด้วยแล้วกัน เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไร อันนี้มาดู Solar Equip อยู่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าก็เดี๋ยวลองหารูปที่มันน่าสนใจดู อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นงาน meeting อะไรเนาะ นี่ไง มีคนแต่งรถมา อันนี้จะเป็นไอ้ R34 มันถ้าจะไม่ผิดนะ ก็สวยดี แล้วก็เขาแต่งรูปใส่ฟิลเตอร์อะไรอย่างงี้ด้วย โอ้แจ่มมากๆเลย อันนี้ก็ให้คะแนนรูปสักประมาณ7เต็ม10แล้วกัน ชอบนะองค์ประกอบรูปอะไรอย่างงี้ดูแบบมีความใส่ใจดีมาก แล้วก็มีอะไรน่าสนใจดี อันเนี้ยเหมือนแบบถ่ายบัตรประชาชนเลยยืนเท่ๆกับรถอะไรอย่างงี้ ผมไม่แน่ใจว่าจะสื่ออะไร แต่ก็นะ อันนี้ผมว่าสวยนะ ดูดิ มีไฟหน้ารถไปเปลี่ยนสีมาแล้วมันก็เข้ากันกับไอ้ล้อเข้ากันกับลายอะไรแบบนี้ ดูแบบเป็นคนที่แต่งรถเป็นอยู่เหมือนกัน แล้วก็ location ค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียว ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันอะไรแบบนี้ก็โคตรดีอ่ะ ไอ้รูปนี้ผมว่า8เต็ม10เลยทำดีมากๆ แล้วก็แบบตัวละครมองกล้องด้วยเห็นไหม มีรายละเอียดรูปเยอะมาก คนนี้อาจจะเป็นช่างภาพในชีวิตจริงก็อาจจะเป็นไปได้ ส่วนอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะสื่ออะไร <laughs> ไปจอดรถกลางถนนแล้วก็นั่นแหละ อันนี้ผมว่ามันดูง่ายดีแต่ก็ไม่แย่เท่าไหร่นะ ดูแบบเหมือนมุมแอบถ่ายอะไรประมาณนี้ เหมือนเพิ่งออกจากงาน meeting มา ส่วนอันนี้ดูเหมือนจะเป็นงาน meeting รถตำรวจอะไรสักอย่าง มีหัวสีชมพูโผล่มาด้วยนิดนึง สวยดีเหมือนกันนะ แต่ว่าคนนี้จอดเกยมาหน่อย ผมว่าโดนใบสั่งแน่นอน ส่วนอันนี้เหมือนจะเป็นแนวแต่งรูปนะ ดูมีแบบเอฟเฟกต์อะไรเยอะแยะมาก แต่ว่า มันก็ดูโอเค ไม่ได้ดูแบบเละอะไรขนาดนั้น <laughs> จะบอกว่าเละมันก็ไม่ขนาด เพราะว่าเขาแบบเก็บคุมสีเหมือนกันเนี่ย สีฟ้ากับสีส้ม สวยดีเหมือนกัน ส่วนอันนี้รู้สึกว่าจะเป็น R34 ในเกมนี้แล้วใช่ไหม ก็โอเคอยู่นะ เนี่ยชอบแนวขาวดำแบบนี้อยู่ ส่วนคนนี้นี่มาเป็นอัลบั้มกันเลยทีเดียว ก็เป็นรถใน Auto Shop นะ มีเป็นแนวอนิเมะทั้งนั้นเลยนี่หว่า ดูดิ แล้วก็เนี่ยกำแพงก็เป็นอนิเมะด้วยเหมือนกัน เป็นแนวแบบญี่ปุ่น ผมว่าดูดี มีธีม มีแบบมีสีอะไรนี้ มีโทนของมัน ก็ถือว่าให้คะแนนสัก8เต็ม10แล้วกันดีมาก ส่วนอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะมาโชว์รถหรืออะไร ผมไม่แน่ใจว่าเป็นรถเขาหรือเปล่า เป็นรถของ ABC แล้วก็ แต่งตัวเหมือนอยู่ซาอุดิอาระเบียเลย ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไง เพราะงั้นให้ดูใบเต็ม10 ส่วนรถที่เหลือนี่ก็อย่างที่ผมบอกเลย แบบไม่ได้มีคำอธิบายอะไรมาก เฮ้ย อันนี้เป็น meeting นะ ดูดิ สวยดีเหมือนกัน เนี่ยผมก็ไม่รู้จะทำอะไร <laughs> ผมไม่รู้จะพูดอะไรเฮ้ยแต่รูปนี้ผมรู้สึกชอบมากเลยว่ะมันมีแบบมีความเป็นแสงมีความเป็นอาร์ตแบบเนี้ยครึ่งหนึ่งเป็นแสงครึ่งหนึ่งเป็นความมืดแล้วก็ตัวรถมันชัดมากเลยอ่ะผมว่าโอ้โหรูปนี้ให้9เต็ม10เลยนะเนี่ยเอาอีโมจิไปเลย100ไม่เคยเห็นใครถ่ายแบบนี้เลยในกลุ่มนี้นะ ก็จำวิชานี้ไว้ส่วนที่เหลือก็ ไม่แน่ใจว่า เอาเข้าไปด้วยได้เหรอ ทำไมมันขี่ Mark II ในคายโยวะอย่าหาทำนะไม่งั้นโดนแบนเพราะงั้นประมาณนี้แล้วทำไมไปจอดรถแบบนั้นวะน่ะก็ขอบคุณทุกคนที่แชร์รูปมันเข้ามาเห็นสวยๆเยอะเลยแต่ก็อย่าลืมนะถ้าจะให้ดีนี่ฝากเขียนคำอธิบายไว้ด้วยผมจะได้บอกถูกว่ากำลังมองอะไรอยู่ก็ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะแล้วก็มีคำถามคอมเมนต์มาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวไปก่อนไปละ